สวัสดีครับนะครับ เป็นยังไงกันแน่ครับเมื่อวานนะครับบอกได้เลยว่า เลขพี่บ่าพี่บอนะครับตองหาวันนี้ <laughs> นะครับ เลขตองหามาได้ยังไงนะครับกับ บ่หูครับนอกสถิตินอกกรอบนะครับ นอกตัวเลขที่เรามองด้วยนะครับ นอกตัวเลขที่มันพิกัดเราไว้นะครับ แล้วก็เลขเบิ้ลกันยังไหลนะครับ เบิ้ลไหลตองไหล ก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าอาจารย์ปรับสูตรปรับแนวทางแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจว่านะทุกคลิปทุกแนวทางเนี่ยมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะฮะบอกได้เลยว่ามีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะนะครับ มันก็ได้มาหลายมือพอแห้งแล้วมันสิหลุดจักเทื่อนึงมันกับ จักหน่อยแน่นะครับมันก็ ให้มันจักหน่อยแน่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูนะครับ ผลของเมื่อวานเนาะนะครับ เมื่อวานเนี่ยมันเป็นวันที่ หรือว่ามันเป็นพุธที่13ตุลาคมไม่รู้เนาะ เป็นเขาเรียกว่าวันที่เลข13นี่เป็นเลขไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันนะครับ ผลของเมื่อวานก็คือนะครับตอง5นะครับ แล้วก็50เนาะปกติออกหา22นะครับ23นะครับ VIP ก็คือ76304นะครับ แต่ถามว่าอาจารย์ให้เข้าไหมนะครับ บอกได้เลยว่า ชุดวินชุดล่าเนี่ยก็ยังเข้าอยู่นะครับ เพราะว่าฮานอย VIP อาจารย์ให้เด่น2รอง4นะครับแต่ว่าในห้อง VIP อาจารย์ก็จะมีตัวกันให้ซึ่งเข้าทั้งหมดเลยนะครับ คนเข้าไปเล่นตัวกันด้วยนะเมื่อวานนะครับ ฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่น0รอง5นะครับ5ก็ยังเข้าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพลาดแค่ฮานอยพิเศษเพราะอะไร มันตอง5เลยอ่ะไม่รู้ว่ามันคิดยังไงเนาะตัวเลขนะครับ เอาเป็นว่านะครับ วันนี้แนวทางของเราก็ยังไปต่อเนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้เข้ามาเบื้องต่อกันนะครับว่า แนวทางเราจะเป็นยังไง เพราะว่าวันนี้ปรับสูตรด้วยนะครับ ปรับสูตรปรับคิดแนวทางเด้อนะครับผม พฤหัสเนาะวันนี้วันพฤหัสนะครับ ฮานอยพิเศษเด้อวันนี้อาจารย์ให้นะฮะเด่น1รอง3นะครับผมฮานอยพิเศษอาจารย์ให้เด่น1รอง3นะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่น5รอง8นะครับฮานอย VIP อาจารย์ให้เด่น7รอง9เนาะส่วนเลขชุดวินนะครับเหมือนเดิมครับผมก็คือเราฮานอยพิเศษตั้งไว้เพื่อที่จะมัดรวมแล้วก็จะกลายเป็นชุดล่าฮานอยนะครับเป็น13 15 18 17 19นะครับ 35 38 37 39นะครับแล้วก็58 57 59นะครับแล้วก็87 89แล้วก็79นะครับแล้วก็ไปกลับมา ถามว่าวันนี้ควรจะตัดเลขตัวเลขชุดไหนเอา ก็แล้วแต่พิจารณาใครไม่ชอบตัวเลขตัวไหนก็ ตัดออกเอาเนาะ แต่ว่าวันนี้อาจารย์คิดว่าถ้ามันไหลมาแบบนี้เบิ้ลมาแบบนี้ตองมาแบบนี้นะครับถามว่า5จะไหลต่อไหมถ้าเม็ดเดียว ถ้าพูดถึงนะฮานอยปกตินะครับ2คือเงาของ5นะเท่ากับตอง5แพ็คคู่เลยนะครับตอง5มันทั้งฮานอยพิเศษทั้งฮานอยปกติด้วย ถ้าตอง5แบบนี้ ในความคิดอาจารย์นะเม็ดเดียว มันจะไปลงที่8นะครับ มันจะไปลงที่8นะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้ระวัง8ไว้มากๆเลยวันนี้นะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นตองได้เลยเพราะว่าเขาเรียกว่าตองเทียมเนาะถ้าสำหรับอาจารย์เรียกตองเทียมนะครับ522นะครับคือมันตอง5มาเลยนะครับ ใช่ตองเทียมอันนี้ก็ตองอันนี้ก็ตองนะครับตองแพ็คคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วควรที่จะระมัดระวังตัวเลขที่มันจะค่อนข้างที่จะไปสูงเพราะว่ามันตองอยู่ที่ในระดับกลางถ้าตามสถิติแล้วเม็ดเดียวเนี่ย8มาแรงในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะสำหรับแนวทางวันนี้นะฮะอาจารย์บอกได้เลยว่าเราจะไปต่อนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเฮงรวยปังๆเนาะนะครับอะไรมันก็ผิดพลาดได้อาจารย์ก็ขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับก่อนอื่นเลยที่เราจะจากกันไปวันนี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดการติดตามทุกการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ